ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้า พวกเราหลังจากที่ได้รับการเทศสอนแล้วก็มีความเชื่อปู่ย่าตายายของเราก็มารับศีลล้างบาปแล้วก็ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเป็นหย่อมๆไป ถ้าดูในอดีตเราก็จะเห็นว่าหมู่บ้านใดที่มี คนคริสต์นั้นก็คือคริสต์หมดเลยก็เพราะว่ามิชชันนารีนั้นได้แยกพวกเราออกจากที่ต่างๆแล้วมาเริ่ม สร้างวัดแล้วก็สร้างหมู่บ้านใหม่ทั้งนี้ก็เพื่อว่าคริสตชนจะได้เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน จะเป็นการสวดภาวนาจะเป็นการไปร่วมมิสซาจะเป็นทำหน้าที่เป็นพลมารีเป็นฟินซินเดอร์ปอหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้ความเชื่อในหมู่บ้านนั้นเพิ่มขึ้น ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เขาสร้างมาจนถึงทุกวันนี้พวกเราก็มาดูอีกนิดหนึ่งว่า หมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านคริสตัง ตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวพุทธมาอยู่ด้วย และบางทีคริสตังของเราก็ออกไปอยู่ที่อื่นด้วยอยู่ในหมู่ของพี่น้องชาวพุทธ เราจะทำอย่างไรเพื่อจะรักษาความเชื่อของเรา นอกจากจะรักษาความเชื่อของเราและยังเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่น โดยที่บอกเขาเลยว่าเราเป็นคริสตชนเราเป็นคนรับศีลล้างบาปเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วในสมัยของเรา มีอะไรจะช่วยเราในการที่ จะทำงานนี้ได้ดีล่ะ ก็ BEC ไงครับ กลุ่ม BEC นั้นก็คือกลุ่มที่พวกเราประกอบไปด้วย10ครอบครัว15ครอบครัว แล้วก็ถึงวันเวลาเราก็เรียกประชุม เราก็จะมีการอ้อนวอนขอพระจิตเจ้าลงมาสู่พวกเราที่มาประชุม แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการภาวนารวม และการอ่าน พระวรสาร อ่านหนังสือพระคัมภีร์เพื่อจะเตือนจิตใจของเราก็มีตัวอย่างชีวิตบางอย่างเพื่อจะได้เตือนพวกเราเหมือนกันว่า ตัวอย่างเหล่านั้นมันอาจจะ เป็นเวลาที่เตือนพวกเราให้เห็นชีวิตของเราแต่ละคนว่าจะทำอย่างไรในอนาคต นี่ก็คือ BEC ที่ตอนนี้เรากำลัง เดินหน้าไป บางแห่งก็บอกว่าพวกเราไม่ทิ้งเด็ดขาดเพราะพวกเราได้เจอสิ่งที่ดีๆแล้ว แล้วก็พวกเราก็เป็นหนึ่งเดียวเรามีความสุขในการที่จะเข้าหา ที่จะมาสวดภาวนาในบ้านนั้นบ้านนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บางกลุ่มนั้นรู้สึกว่ามองยังไม่เห็นคุณค่าของมันรวมตัวไม่ติดเพราะคิดว่าการมาอย่างนี้มันเสียเวลา ดู นิยายน้ำเน่าดีกว่าหรือว่า หายใจทิ้งดีกว่าอะไรทำนองนั้นเราจึงเห็นว่าคนที่เข้าใจจริงๆก็มีเยอะแล้ว และเป็นต้นตอนนี้พ่อก็บอกว่า ถ้าปัญหาต่างๆเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ย เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับผู้ชายมีมากกว่าของผู้หญิงถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าผู้ชายมาร่วมประชุมด้วย มาถกกันมาคุยกันแบบพี่น้องเอาพระคัมภีร์เป็นหลักเนี่ยพ่อเขาคิดว่าในสังคมของเรา ปัญหาต่างๆที่พวกเราเคยทนด้วยความทุกข์ยากลำบากใจเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการแก้ไข แต่ถ้าหากว่าทั้งผู้ชายเนี่ย ขี้เกียจไป ก็จะทำให้กลุ่ม BEC นั้นไม่สมบูรณ์ เพราะ ถกไปก็ผู้ชายก็ไม่อยู่ และปัญหาที่ผู้ชาย เขามีนั้นเขาต้องถกกันเพื่อจะได้ แก้ในแสงสว่างของพระวรสารนั่นเอง ส่วนในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้า ได้เล่าเรื่อง เพื่อจะได้สอนคนให้รู้จักสวดภาวนา คือ บอกว่าผู้พิพากษาคนหนึ่งอยู่ในเมืองหนึ่งเขาไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่กลัว มนุษย์ หญิงม่ายคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองนั้นนางมาพบเขาครั้งแล้วครั้งเล่าพูดว่ากรุณาให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันต่อสู้กับคู่ความเถิด ผู้พิพากษาผู้นั้นไม่ยอมทำตามจนนางก็คะยั้นคะยอในที่สุดก็รำคาญก็เลยทำให้ พระองค์ก็เปรียบว่า นี่นะการภาวนาเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่า เราที่เป็นลูกของพระเป็นเจ้าเนี่ยก็ต้องส่งคำภาวนาไป สม่ำเสมอแม้บางครั้งสิ่งที่เราขอนั้นเราได้รับอย่างอื่นแทนเราต้องมองเห็นด้วยไม่ใช่ว่าบอกว่าสวดไม่สวดแล้วเพราะไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แล้วใครเป็นหัวหน้าใครเป็นใหญ่ในชีวิตของเราเป็นพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้ารู้ดีไหมว่าอะไรดีสำหรับเราพระองค์ดีพระองค์รู้ดีกว่าทุกๆคนในบ้าน และรู้ดีกว่าตัวเราเสียอีกเพราะฉะนั้นเราจะต้องสวดภาวนาสม่ำเสมอ มันไม่ใช่เพราะว่าพระเป็นเจ้าไม่ได้ยิน แต่เป็นเพราะว่าเรานั่นแหละไม่ได้ยินตัวไม่ได้ยินเสียงของพระเป็นเจ้าเลยอ่ะ ที่จริงการภาวนาก็ไม่ใช่อะไรอื่น ที่ข้าพเจ้าต้องภาวนาเพราะว่า ข้าพเจ้าเป็นคริสตชน และเพื่อจะทำสิ่งที่คริสตชนต้องทำ ข้าพเจ้าต้องการพลัง ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่า ข้าพเจ้ามีความสับสนหลายเรื่องในชีวิต และเพื่อจะกระทำสิ่งที่ถูกที่ควร ข้าพเจ้าต้องการแสงสว่างของพระเจ้า ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าข้าพเจ้ามีความสงสัยหลายอย่าง และเพื่อก้าวหน้าในความเชื่อข้าพเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าข้าพเจ้าต้องตัดสินใจ แต่การเลือก ตัดสินใจไม่ชัดแจ้งเสมอไป ดังนั้นข้าพเจ้าจึงต้องการคำแนะนำจากพระองค์ ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าทุกอย่างที่ข้าพเจ้ามีพระเจ้าทรงให้มาทั้งสิ้น และข้าพเจ้าควรจะขอบคุณพระองค์เสมอ ข้าพเจ้าภาวนาเพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงภาวนาสม่ำเสมอ และถ้าพระองค์ถือว่าการภาวนาเป็นเรื่องสำคัญ ข้าพเจ้าก็ควรจะถือว่า สำคัญด้วย นักบุญหลายองค์บอกว่า คนที่ไม่ภาวนานั้นไปสวรรค์ไม่ได้ ก็เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเป็นเจ้านั้น มันเป็นสิ่งจำเป็น เหมือนกับ อากาศที่เราหายใจถ้าไม่มีเราก็ตาย เหมือนกับนก ที่จะต้องบิน ไปหากิน ถ้ามันบินไม่ได้มันก็หมดความหมาย ถ้าเราสวดภาวนา เราก็ยังมี เยื่อใย กับพระเป็นเจ้า ฉะนั้น เยื่อใยนี้แหละจะช่วยให้เรา ได้มีความสุข อยู่อย่าง ผู้ที่ พอใจ อิ่มใจ และอยู่อย่างผู้ที่ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกแก่หลาน ถามพี่น้องเลยก็ได้ว่า ปู่ย่าตายายของเราพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยของแต่ละบางคนเนี่ย มีอะไรที่เขา เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เราหลายคนมองลึกๆก็จะเห็นว่า ท่านเหล่านั้นพาเราภาวนา เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องได้ทำหน้าที่ของตนเองพาลูกหลานภาวนาทุกคืนนะครับ และพระเป็นเจ้าก็อยู่ท่ามกลางพวกเรา เราก็มีความสุข สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์